สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ เป็นตัว ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับผม รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ นี่นะครับ เปิดราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน สี่ ปีนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูรอบคันกันครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ภายนอกสวยๆเลย ขัดเคลือบสีมาแล้วนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย สีรอบคันสวย รถไม่เคยมีชนหนักนะครับ นี่ Corolla Altis หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี นะครับ สภาพสีรอบคันสวยมากนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับ นี่ภายในก็เดิมๆ นี่ไมล์สองแสนหนึ่งหมื่นโล วิทยุเดิมโรงงานนะครับ คอนโซลสวยนะครับ เบาะนะครับ นี่เบาะหนัง สภาพสวยเลย นี่เบาะหนังสภาพสวยเลยนะครับ แผงประตู นี่นะครับ ไปดูข้างหลังกันบ้าง เบาะสวยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน นี่ข้างหลังก็เดิมๆโรงงานเลยนะครับ ท้ายเทยเดิมทุกจุด ซอกเดิมเลยนะครับ นี่ก็ซอกเดิมนะครับ เนี่ยเดิมๆเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบ สีเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่เดิมๆเลยน็อตไม่ขยับนะครับ โลโก้ Toyota ก็อยู่นะ นี่ฝาเดิมนะครับผม โอเค ท้ายรถก็เดิมๆโรงงานนะครับ มีถังแก๊สมา ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นแม่แรงไม่เคยใช้นะครับ ตรงนี้จะเป็นถังแก๊สนะครับ ที่โรงงานเขาติดตั้งมาให้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน นี่ห้องเครื่องก็เดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร คานหน้าเดิมหมดทุกจุด คานหน้าเดิมๆเลย น็อตเดิม น็อตไม่ขยับนะครับ นี่ดูฝากระโปรง สภาพสวยเลย นี่ครับเดิมๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟัง อันนี้ครับ สภาพสวยเลย เครื่องนิ่ม เครื่องนิ่มเลย ก็เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม อ่านี่เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวรีวิวภายในกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ ก็ภายในก็เดิมๆนะครับ วิทยุใช้ได้ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เย็นฉ่ำเลย นี่นะครับ เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ นี่ใช้ได้ครบนะ ใช้ได้ครบเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ ช่วงล่างแน่นมากเลยนะครับคันนี้ผมเก็บงานลูกหมากมาให้ครบทุกจุดแล้วนะครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยยาวๆนะครับ นะครับ เครื่องนิ่มเลย เนี่ยร้อยยี่สิบแล้วครับ แป๊บเดียวเอง ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ใช้ใช้งานได้สองระบบ ขับดีมาก นิ่มเงียบ นุ่มเงียบเลย ระบบเบรกดีเยี่ยม ก็ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ ก็ติดตามสอบติดต่อสอบถามได้นะครับผม รถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เงินสดนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละสี่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณครับ